ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่8 กุมภาพันธ์ครับ2568นะครับวันนี้มาเจอกันที่สวนกำนันเดี่ยวนะครับก็เหมือนกับที่สัญญาไว้ใน EP ที่แล้วนะครับว่า เราจะมาดูว่าในสวนตอนนี้นะครับหลังจาก ผมได้แก้ค่า pH ดินโดยการใส่โดโลไมต์ไปนะครับประมาณวันที่20นะครับ20 ธันวานะครับแล้วก็ทำการตัดแต่งทรงพุ่มนะครับหลังจากตัดแต่งทรงพุ่มนะครับปีนี้เราก็ตัดแต่งเนื่องจากเราเป็นทุเรียนระยะชิดนะครับก็ต้องมีการตัดยอดมีการ drop ปลายยอดนะครับก็ไปดูย้อนหลัง ว่าแนวคิดเป็นยังไงใน EP ที่ผ่านมานะครับแล้วก็หลังจากนั้น แต่งกิ่งเสร็จประมาณวันที่ 27 ธันวานะครับแล้วก็ทำการ ลงสารในการทำระบบรากนะครับในการฟื้นฟูระบบรากทั้งหมดนะครับก็ไปดูย้อนหลังดูนะครับว่าผมใช้วิธีการดึง ระบบรากแบบไหนนะครับเพื่อจะให้ได้ยอดมานะครับในการทำ ยอดหลังจากที่เราตัด เก็บผลผลิตเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาถึงวันนี้นะครับก็ได้ผ่านการ ฉีดพ่นสารเคมีไปประมาณสัก2รอบครับวันนี้ผมจะพา พี่น้องเกษตรกรมาดูนะครับว่าหลังจาก ผ่านกระบวนการนะครับวิธีการทำเหมือนที่ผ่านมาทั้งหมดแล้วเนี่ยยอดที่แปลงเป็นยังไงนะครับจะเห็นว่านะครับณวันนี้เนี่ยวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับเวลาผ่านไปสักประมาณ 20 วัน นะครับหลังจากที่เรา 20 วันถึง 1 เดือนนะครับยอดก็จะมาหลังจากตัดแต่งทรงพุ่มเสร็จนะครับประมาณสัก7วัน10 วันเนี่ยแทงยอดอ่อนเลยนะครับเนื่องจากเรามีการทำระบบดินไปแล้วนะครับมีการ ดึงระบบรากไว้เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ยอดมาเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องเก็บยอดคำว่าเก็บยอดของผมนี่หมายถึงว่า เราต้องเก็บพวกเรื่องของสารเคมีการให้อาหารให้ปุ๋ยนะครับและที่สำคัญคือศัตรูพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยเป็นหนอนนะครับเราต้องใช้ยาตัวที่ดี นะครับเพื่อจะเก็บอย่าให้มีปัญหาเรื่องของยอดที่แตกมาแล้วมันเสียหายนะครับ พี่น้องดูว่าตอนนี้ยอดใหม่มาเนี่ย 95% นะครับสวย นะครับสวยมาก ถือว่าถามในใจผมว่าพอใจไหมผมพอใจ 100% นะครับ เพราะว่า กระบวนการเนี่ยผมทำมา5 ปีแล้วนะครับผมลงสารทุกปี นะครับลงสาร 25-30% ทุกปีแต่ว่าพอผ่านกระบวนการดึงยอดแล้วก็ผ่านวิธีการทำแบบนี้ครับมันก็ทำให้ค่า pH ดินดีขึ้นนะครับการเปอร์เซ็นต์การเกิดโรคในสวนน้อยลงนะครับปีนี้ ในสวนนะครับถ้าเห็นว่า700ต้นเนี่ยนะครับพี่น้องจะดูว่าการใช้วิธีการแบบนี้ครับการทำทุเรียนโดย ใช้ วิธีการไม่มีการกดยอดนะครับโดยการทำทุเรียนโดยการส่งยอดแก้สภาพดินนะครับถึงเวลามีการฟื้นฟูระบบรากนะครับทุเรียนเราจะไม่เจอปัญหาความเป็นการเป็นโรคนะครับเพราะฉะนั้น ช่วงในการเปลี่ยนฤดูกาลนะครับ ที่พี่น้องระหว่าง จากหน้าหนาวมาสู่หน้าหนาวมาสู่หน้าร้อนกำลังจะเข้าสู่ฤดูแล้งเนี่ยนะครับ สิ่งที่ต้องระวังก็คือเชื้อฟิวซาเรียมนะครับ เชื้อราที่เป็นฟิวซาเรียม ฟิวซาเรียมจะเป็นเชื้อที่มีการลุกลามเร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ยาในการป้องกันฟิวซาเรียม มีความสำคัญนะครับ ตัวที่อยากจะบอกว่า ใช้ฟิวซาเรียมเนี่ยลุกลามเร็ว แต่ว่าถ้าใช้ยาถูกแก้ปัญหาได้เร็วเหมือนกันนะครับ ก็อยากจะให้ไปดูนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยใช้ยาตัวไหนนะโดยเฉพาะตัวคาร์บิโอโกนะผมไม่ได้เป็นคนขายยานะครับ แต่ว่าตัวคาร์บิโอโกเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพในการป้องกันฟิวซาเรียมนะครับ เราใช้การป้องกันดีกว่าการแก้ไข อันนั้นสำคัญที่สุดนะครับ ใช้ฟิวซาเรียมสัก2รอบ เปลี่ยนเป็นป้องกันท็อปสัก2รอบนะครับ แล้วก็ป้องกันพวกใบติดพวกเรื่องของ รา ต่างๆแอนแทรคโนสพวกนี้สัก2รอบสลับกันไปเวียนกันไปนะครับ เราก็จะได้ใบที่สวยนะครับ อันนี้คือใบที่1สำหรับฤดูกาล68สำหรับสวนกำนันเดี่ยวนะครับ เดี๋ยว อีกสักประมาณน่าจะสักประมาณสัก20 วันใบชุดนี้ก็จะเริ่มแก่นะครับ แล้วก็จะมีการกระบวนการกระตุ้นเพื่อจะทำยอดชุดใหม่นะครับ ที่สวนเราทำยอดทั้งหมด3ชุดนะครับ ชุดที่3เป็นใบเพสลาดก็จะลงสาร คาดว่าปีนี้น่าจะลงสารได้ก็ประมาณสักเดือนประมาณต้นต้นพฤษภานะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะครับ EP ต่อไป ก็มาดูว่าพอใบแก่แล้วผมจะใช้วิธีกระตุ้นเพื่อจะทำยอดชุดใหม่เนี่ยใช้วิธีแบบไหนนะครับ ใช้อาหารแบบไหนใช้ปุ๋ยแบบไหนนะครับ เพื่อจะให้ได้ ยอดที่มันพร้อมกันทั้งหมดนะครับ การแก้หรือการดึงระบบรากที่ดีนะครับ โดยเฉพาะใบชุดที่1เนี่ยเหมือนของผมเนี่ยครับการที่จะทำให้มันมาพร้อมกันหมดทั้งสวนเนี่ย90-95%เนี่ยเป็นสิ่งที่ยากและก็สำคัญนะถ้าไม่ใช้กระบวนการเหมือนกับ EP ที่ผ่านๆมาที่ผมทำมาเนี่ย โอกาสที่จะได้ยอดแบบนี้ครับมาพร้อมกัน 95% เนี่ย ยากมากนะครับ การที่มันเริ่มต้นชุดแรกมาพร้อมกันแบบนี้ครับ แล้วพอถึงเวลาชุดที่2มันก็จะเข้าสู่ปกติแล้ว มันจะมาพร้อมกันหมดเหมือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราดึงยอดมายอดแรกไม่พร้อมนะครับ อาจจะมาสักครึ่งแปลงหนึ่งอีกครึ่งแปลงตามมาอีกครึ่งเดือนอีกเดือนตามมาจะมีปัญหาเรื่องของ การทำดอกในชุดต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดคือการเริ่มต้นครับ เราไม่ได้มา บอกให้พี่น้องนะครับ ไม่ได้มาสอนนะครับ แต่ว่าเรามาบอกว่าในสวนของผมเนี่ยผมทำแบบนี้นะครับ ถ้าพี่น้องคิดว่ามันเป็นประโยชน์ก็เอาไปใช้นะครับ เพื่อจะได้ช่วยพัฒนาระบบวงการทุเรียนของบ้านเราให้มันดีขึ้นนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ขอ จบการนำเสนอพี่น้องแค่นี้ครับ เจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ